กลับมาแล้วค่ะนะคะช่วงที่2แล้วเนาะไว้ไหวเนาะวันนี้เนาะ
หนูอยู่นี่ล่ะ
วันดีจ้าวอลลี่จ๋า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ทำอะไรน้องอะคุณผู้ชม
ไม่
ส่งอะไรไปมาเลยค่ะ4811125
เกี่ยวกับเรื่อง อะไรก็ได้เกี่ยวกับเรื่องบันเทิงนะคะถามมาเลยนะคะแล้วก็เราไม่รู้ว่าอาทิตย์ที่แล้วใครได้ประกาศเราไปก็ไม่รู้ถ้าใครได้ไปแล้วก็ส่งข่าวมาเลยละกันที่เราถามคำถามไป
สงสารหนูไหม เออ เป็นปากกาคริสตัลที่มีคริสตัลอยู่ประมาณ 4,878 เม็ด
จำได้แม่นเลยอ่ะเกินไป78 เมตรเพราะครั้งที่แล้วบอก 4,800 เมตร แต่ปากกานั้นเป็นปากกาที่สวยมากแต่อย่างหนึ่งก็เลยว่าได้น้ำใจจากเราไปไงเราซื้อจากสิงคโปร์มาก็เพื่อแฟนรายการเราโดยตรงเลยนะคะ
สวยมากสวยมาก ถูกต้องจริงๆแล้วมาจากเซินเจิ้น
เพราะ ไม่สิงคโปร์ตรงๆแต่ว่าบอกตรงเลยว่าที่เราให้เนี่ยเพราะว่าทางธนบุรีไม่มีงบให้เราไงเราต้องซื้อเองอันนี้กัดเล็กๆนะคะขอบอกปุย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับหนู
อย่าไปพูดเลยมากมายเดี๋ยวผัวเดี๋ยวสามีจะไล่ฉันออก
มาช่วงที่สองนี้มาต่อกันข่าวของเรากันต่อเลยคุณแม่ขาพี่เอดูปัจจัย
ว่า เอสุวรยนี่เราก็ถือแฮร์เมสนะคะเราก็ไปช้อปปิ้งแถวบางกะปิไปบางกะปิตลอดเวลา
พี่เอดูปัจจัยนี้ ทำไมบางกะปิ
ไปซื้อแอร์เมสใบละล้านนะคะแล้วก็
ไปทำไมบางกะปิ
น้ำพริกปักแกงใต้น้ำพริกแกงใต้น้ำพริกน้ำยาใต้
ไม่แล้วมันไม่เป็นอะไรเหรอเอาน้ำพริกน้ำยาแกงใต้ไปใส่ในแอมเม
แอร์เมสไม่ใช่กระเป๋าตะกร้านะคะแอร์เมสใบละล้านใบละ 6-7 แสนบาท
ไม่ละกลิ่นเกินมันไม่มี
ก็แล้วแต่
เอาก็ชอบ
ก็แล้วแต่
เป็นกลิ่น
ก็แล้วแต่เขานะคะเขาอาจจะชอบแบบนั้นก็แล้วแต่
อ๋อ อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นว่าคนเราเวลาจะไปช้อปปิ้งอะไรยังไงถึงเขาจะมีเงินอะไรแค่ไหนเขาก็แบบว่าเขาชิวๆนะคะแต่ปัญหาตรงนี้ไม่ใช่กระเป๋าแอร์เมสไม่ใช่หรือปัญหาของเขาคืออะไรคะ
อ๋อชิวๆ <laughs> พี่เอก็คือที่ว่ามีข่าวกับน้องใหม่ดาวิกาที่ตอนนั้นก็แบบว่ากลายเป็นแบบว่ามีคดีความมีอะไรอย่างนี้กันแล้วกลายว่าเอ้ยมีเรื่องราวอะไรไม่ถูกใจอะไรกันอย่างนี้หรือเปล่า
จ้ะ สรุปนะ
ตอนนั้น
ข่าวตอนนั้นนะก็คือมือที่สาม สรุปได้เลยว่าคือมือที่สามแต่จริงๆแล้วพอมือที่สามโดนตัดไปชึ้ง
อ่า
มือที่หนึ่งกับมือที่สองก็มาคุยกัน
เป็นคนพิการเป็นมือที่สามตอนแรก
ถูกต้อง คนขาด้วนกับแขนด้วน
เออ
ตบยุงให้เลยนะคะ
ไม่ไงก็คือบอกว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ก็แบบว่าสนิทโอเคดีนะยินดีที่จะร่วมงานกันด้วยน้องใหม่บอก
ยินดีที่จะร่วมงานกันถ้าจำเป็น
อืม
อันนี้ต้องบอกความจริงเลยจริงๆแก้วมันล้าวไปแล้วเนี่ยถามว่าให้มาร่วมงานกันได้ไหมมีนะปัจจุบันเนี้ยนางเอกไม่ถูกกับนางร้าย พระเอกไม่ถูกกับผู้ร้ายมีเยอะมากในกองแต่เวลางานก็คืองานไง
จริง ก็ต้องทำงาน
ต้องทำงานเราถามว่าถ้าสมมติว่าเอกับใหม่ดาวิกาเนี่ยจะร่วมงานกันได้ไหมร่วมได้
ค่ะ ร่วมได้
จริงๆเพราะว่าเวลาสมมติถ้าเอเนี่ยจะไปร่วมกับพระเอกได้ไหมร่วมได้ร่วมได้
ก็ได้ ร่วมงาน
ร่วมงานได้
ร่วมงานได้
ร่วมได้ แล้วได้เหมือนกันเพราะว่าเราร่วมกับใครก็ได้
แต่ว่าเดี๋ยวคืนตอนนี้รู้สึกว่าน้องใหม่แบบงานชุกชกมาก
ซานะ
จริงเหรอ
ซากว่าตอนนั้นเยอะมากนะจริงๆตอนนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้เห็นใหม่ทุกวันนะคะแสดงว่าทีวีต้องเป็นขาวดำ
ไม่ไงก็คือเขาไปทำหนังอะไรที่เขาเป็นนางเอกพันล้านน่ะหนังหน้าแม่นาคอะ
ไม่ใช่นะ พันล้านไม่ใช่เพราะใหม่นะคะ
อ่ะ
พันล้านไม่ใช่เพราะใหม่พันล้านเพราะพล็อตของเรื่องเลย
แต่ก็น่าดูไงก็โอเคก็กลายเป็นว่านางก็เนื้อหอมขึ้นมาเลยเดี๋ยวจะโฆษณาอย่างนี้ขายตัว
ใช่ ฮะ
โฆษณา
โฆษณาขายตัว
หลายตัว
อ๋อ
ไม่ใช่
จะโฆษณาขายตัว
โฆษณาหลายตัวคุณแม่
อ๋อเหรอคะตกใจนึกว่าทำอาชีพเดียวกับฉัน
อ้าวไหนบอกไม่ขายฟรีฟรีอ๋อ
พี่ไม่ขายพี่ให้ฟรีพี่ชอบพี่เกิดมาเนี่ยหมอเขาบอกแล้วคุณจิมเกิดมาก็
ไม่ได้ฟรีไม่ได้คือเราไม่ได้ขายไม่ได้เอาตังค์เขาแต่เรายังให้เงินเขาด้วย
เราอันทอดกฐินทอดผ้าป่าเราชอบมากนะคะที่วัดไหนมีการทอดกฐินทอดผ้าป่าเรียกเราไป
อ๋อ
นะคะเราจะไปทอดให้ท่านนะคะท่านผู้ชมค่ะเราชอบ
ใช่ค่ะทอดกับกระทะใบบัวด้วยนะฮะ
มากค่ะน้ำมันเต็มใช่ไหม กูขอเตะอีกที
อ่ะไปกันที่ พี่ป้องพี่ป้อง
จ้ะ ป้องจมูกใหญ่
พี่ป้องไงป้องกับพลทองพับอ่ะ
ป้องจมูกใหญ่ไหลผึ่ง
พี่ป้องกับพลทองพับ
หลังกว้างอันนั้นป๋อง อีนี่พูดจนกูเห็นภาพคนหนวดผีเลย ไม่เอานะคะอันนั้นป๋อง
อ๋อ พี่ป้องนวัด
จมูกใหญ่
เออ
ไหล่กว้างทางหลังผึ่งนะแล้วก็ไม่หนานะผึ่งเฉยๆนะคะแบบโอ้ยป้องเอ้ยจะแต่งเกงขาวมาเท่าไหร่เท่ากัน
เออ ถามเขาไหมถามเขาไหม
ไม่ต้องถามกูตอบเองไม่ต้องถามเลยถามเขาก็ไม่เอาสิ
เราไม่อยากฟังความจริง
ไม่เอาไม่ฟังแต่ป้องเนี่ย
เออไม่อยากฟังความจริง
ทุกคนกระเทยในโลกใบนี้ขอบอกเลยอิจฉาแก้วมาก
ไม่หนูไม่อิจฉาหนูเฉย
จริงๆเหรอคะเพราะเขารู้แล้วไงเขาไม่เอาหล่อนไงเข้าใจไหมคะหล่อนให้ทำหน้ามาเหมือนแก้วก็ไม่เอาหุ่นก็ไม่ได้
ๆจำได้เหมือนแก้วแก้วอภิรดี
ทำหน้าเหมือน ไม่ใช่ แก้วที่ได้ยังโอนะ
หน้าเหมือนแก้วไหนอ่ะแก้วหน้าม้า
ยังโอนะ พันบางแก้ว นะ
อ๋อพันแมว
หมา นะคะหมายังเคลียร์อีกเนาะว่ายังเล่นได้อีกอ่ะ
อ่าต่อของคุณนะคุณป้อง
หอนสิหอนสิอู
หอนไม่เป็น
้
เหมือนมาก
ไม่เหมือนอันนี้เหมือนชิเหมือนชิสึว่า
นี่ไงก็คือคุณป้องปัดแฟนคลับจีนบุกขาย เขาบอกว่าไปเป็นคือเขาดังที่จีนตอนนี้แล้วก็มีแฟนคลับมาขายตัวให้ที่ห้อง
บุกขาย ข่าวผิดแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
จริงๆเนี่ยข่าวเขาจะบอกว่าป้องเนี่ยไปขายตัวให้กับผู้หญิงจีน
จริงเหรอ
ปกติคนไทยเวลาผู้ชายไทยไปตามต่างประเทศนิยมไปทำแบบนั้นกัน
อ๋อ
แต่ตอนนี้ว่าถ้าบอกว่าผู้หญิงจีนมาขายบริการให้กับป้องถ้าเธอเป็นป้องอ่ะ
มาเสนอ
ต้องซื้อไหม ฉันถาม
อ่ะก็ไม่รู้
รู้บ้าง ถ้าเราเป็นป้องเราต้องซื้อบริการหญิงจีนไหมต้องไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มีแต่คนคานเข้ามาสวามิภักดิ์ให้
ไม่ต้องซื้อ
มีแต่คนเข้ามาสารภาพบาปให้ตลอดเวลาเราต้องซื้อไหม
มานะแบบคุกเข่าสารภาพบาปเออ
คุกเข่าสารภาพบาปแล้วก็แบบทาสีสุดฤทธิ์สุดเดช
อ้า
อะไรอย่างเงี้ยต้องซื้อไหมล่ะ
มากินโค้กมากินโค้ก
ข่าวผิด แข็งอ่ะ
เออ ไม่ใช่ดิพูดไม่ได้ไม่ใช่สปอนเซอร์เรา
นั่นแหละแล้วตอนนี้ว่า ข่าวเนี่ยอาจจะบิดเบือนนิดนึงขอบอกว่าต้องบอกว่าเขาลือว่าป้องเนี่ยไปขายบริการให้กับหญิงจีนใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นความจริงที่แบบมันจะน่าเล่นข่าว
ไม่จริง
ไม่มันน่าจะได้เล่นข่าวได้แต่แบบหญิงมาขายบริการให้กับป้องผิด
อ๋อ โอ้ยระดับพี่ป้อง
ก็ถึงว่าไงไม่ต้องหญิงจีนหรอกกระเทยไทยชะนีไทย
ไม่ขายด้วย
สารพัด ไม่ต้องขายเสนอ
เออ
ป้องไม่ได้เอามือเขี่ยนะคะเอาตีนเขี่ยออกนะคะเขาบอก
<laughs> นี่ล่าสุดก็คือพี่ป้องเนี่ยเขาติดอันดับ8ของหนุ่มเอเชียที่ แซ่บที่สุด
ก็ขนาดนั้นสูงจะเกือบ190
รู้จัก
เวลาเข้าบ้านฉันนะก็ยังต้องก้มหัวเลยนะ ไม่ใช่ก้มหัวสำลักน้ำนะคะแต่ก้มหัวแบบหัวจะชนขื่อบ้านฉันไงป้องสูงน่ารักมากอ่ะเป็นคนที่แบบว่า
ทำไมอ่ะ จริงๆแล้ว พี่ป้องกับน้องแก้วนี่เขาห่างกันกี่ปีคุณแม่
อย่าไปสนใจได้ไหมอ่ะ
ไม่
เรื่องของเขาเรื่องของเขาแต่ว่าเขาบอกว่าเหมือนกับแบบอากับหลาน แต่มันก็ยังกรอบอยู่นะ
ก็เหมือนกับละครสมัยก่อนมันก็อากับหลานก็ได้กัน
ใครทัดดาวเหรอ
นี่ไงเรื่องแต่ก่อนเรื่องอะไรอ่ะเรื่องหนังไทยสมัยก่อนอ่ะส่วนมากจะเป็นแบบพระเอกจะเป็นคนสูงอายุนางเอกจะเป็น
ทัดดาวทัดดาว
เออทัดดาวอย่างนี้
ประมาณทัดดาวเงี้ยคุณอาอะไรเงี้ยนะ
หรือไม่ก็แบบบ้านทรายทองอย่างนี้ก็
ใช่
รุ่นใหญ่กับรุ่นอะไรอย่างนี้
พจมานกับชายกลางชายกลางได้กับชายน้อยตกลง
อืม ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช
ตกลงชายกลางกับ่ชายน้อยไม่ใช่ผัวเมียกัน
ไม่ใช่ใจน้อย
เดี๋ยวเขาจะมีเวอร์ชั่นใหม่ออกมาแล้วนะคุณผู้ชมขา
เรื่องบ้านทรายทอง
บ้านทรายทองนี่แหละค่ะแต่ชายกลางได้กับชายน้อยแล้วก็หญิงใหญ่ได้กับหญิงเล็ก <laughs> นะก็จะมีเวอร์ชันใหม่
<laughs> เขาเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วคุณแม่
เวอร์ชันใหม่ไง
ไม่ได้ต้องเป็นแต่ถือว่าเออพจนีได้กับพจน์
พจนีได้กับพจน์อานนท์
<laughs> ไม่มีไม่มีวรานนท์
นี่เหรอคะ
เออไม่มีวรานนท์
อะไรคะ นึกว่าจิ๋วลาล่าจะได้กับบอลลี่กูอ้วกแตกแน่นอนเลยโนค่ะ
ไม่ ค่ะ
ก็บอกเลยว่าป้องกับ
คุณกับเรื่องสาวจีน
ใช่แต่ว่าป้องก็เป็นแฟนกับแก้วอยู่แล้ว ต้องถามด้วยว่าแก้วหึงไหม
อืม โอ้น้องแก้ว
จะไปหึงเลย
แต่น้องแก้วนี่สวยวันสวยคืน
จริงเหรอ
จริงคือแต่ก่อนลุก
สังเกตไว้ว่าน้องแก้วเขาเปลี่ยน
เปลี่ยนยังไง
ลุค เปลี่ยนลุคจากไอพี่จำทอมทอม
เออใช่ใช่เขาเป็นทอมทอมแต่ก่อนดูเป็นออกทอมบอยทอมบอยสาวทอมทอมคือหลายคนก็มีความเข้าใจน้องเองก็เข้าใจว่าแต่ก่อนเอ้ยน้องน่าจะเป็นทอมหรือเปล่า
กลายมาเป็นสาวหวาน จริงๆฉันก็เปลี่ยนแล้วฉันเจอป้องนะ จริงๆพระวิหารขนาดนั้น
เปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
พระวิหารขนาดนั้นก็น่าเปลี่ยนอยู่นะ เปลี่ยนรอเปลี่ย
เปลี่ยนเป็นอะไรคุณแม่จะไม่จะเปลี่ยนเป็นอะไร
นฉันก็เปลี่ยนเป็นสาวหวานขึ้นไงเพื่อจะรอเขาพระวิหารไง
อ๋อ อ๋อ เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เอ
มันก็คือมันเห็นแล้วมันได้ภาพแล้วอะควรจะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเพื่อรอรับไหม
อ ก็เปลี่ยน เออ
อะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนเพื่อรอรับก่อน
เออ
น่าเปลี่ยนอยู่นะ ป้องขอให้คงสภาพนี้ไว้นะป้องนะจมูกป้องแบบวาดภาพไปเยอะมากอะ
เลิศเนาะ
วาดภาพไปเยอะมากจริงๆนะถึงมันจะไม่เหมือนจมูกก็แล้วแต่นะ
ทำไมต้องดูจมูกอ่ะคุณแม่
นะคะท่านผู้ชมค่ะเรารู้กันเองสองคน
ไปกันที่น้องแพทริเซียกันต่อนะโต้เชิดใส่สนหลังอีกฝ่ายตามจีบ
อ่ะ
บอกแค่พูดเล่นขำๆคือแบบว่ามีข่าวว่าคุณสนเนี่ยมาจีบน้องแพทริเซีย
จ้ะ
แล้วน้องแพทริเซียเขาก็นักข่าวก็เลยถามน้องแพทริเซียว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่าที่มาจีบน้องแพทริเซียก็บอกว่าอ๋อคงไม่ใช่หรอกค่ะเขาคงพูดเล่นๆขำๆอะไรอย่างนี้
หมายถึงว่าต้นบอกว่าเชิดใส่
เออบอกว่าเออเชิดเชิด
ต้นบอกเชิดใส่ อะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะต้นเป็นคนบอกว่า
ข่าว คุณสนคุณสนคุณสน
โคสนเนี่ยเขาเป็นคนว่าชอบพูดเล่น
อืม
ประมาณว่าอยู่กับกระเทยเยอะไปอยู่กับช่างแต่งหน้าเยอะไปเชิดใส่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แบบเขาเป็นแฟนกันไงเขาจะพูดอะไรก็ได้เวลาเขาพูดแบบนี้ว่านักข่าวชอบตัดต่อคำพูดว่างั้นเถอะ
ก็
เวลาพูดไงมันก็มาจับใส่ประเด็น่
ใช
ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จริงไหมเลยจริงๆอะนักข่าวบางคนที่เป็นอีแกบอะเขาก็อยากกินเนอะ
มโนบางคนมันนักข่าวบางคนเป็นมโนไง
เขาอยากกินสนอยู่ ใช่ใช่ไหม
เป็นยุ้ยจิตนัน
เหรอคะอ๋อ
มโนแจม
มโนแจ่มใช่ไหมคะแล้วเธอล่ะคะชอบมโนไหม
อ่า ไม่ไม่ค่อย
ไม่มโนใช่ไหมคะ
ไม่ค่อย
โอเคแล้วตอนนี้สมมุติว่าเวลาของเธอเนี่ยถ้าสมมุติเวลาถ้าเธอเจอกับแบบ สน
ค่ะ
เธอจะว่ายังไงถ้าแบบสนเขามาจีบเธอแล้วเธอว่าอุ๊ย ฉันเชิดใส่เป็นเธอเธอจะพูดไหม
ไม่
จะพูด เพราะถ้าพูดนั่นนะผู้ชาย
ไม่มีโอกาสพูด
จะไม่หันมาเลยนะคะเราต้องบอกอ๋อใช่ค่ะเราต้องรีบเลยนะคะขอบอก
ไม่น้องเป็นคนดีไง
อะไรนะคะเป็นคนดีก็อย่ามาจัดรายการนี้สิคะรายการนี้ก็
น้องเป็นคนดี <laughs>
เอาคนไม่ดีมาจัด อยากเป็นคนไม่ดีไหมคะ
เป็นคนอะไร
เอ
มาพบกัน
อคนถูกต้อง
<laughs>
คนตกขี้หมูไหล
คนอะไรมาพบกัน
คนอะไรอะไรมาพบกันนะคะถูกต้อง
เออ นะฮะ
ตอนนี้เป็นช่วงของเราก็คือช่วงที่เราจะต้องเข้าละ
อะไรคุณแม่เดี๋ยวอีกข่าวหนึ่ง
อ๋อเหรออุ้ยขอโทษทีขอโทษน้องปู
น้องปูปยานะฮะบอกว่าที่ว่าไปทำเสริมดวงที่อ่างทอง
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็นางก็เลยแต่นางก็กล้าพูดนางก็บอกว่าชมพู่ก็ทำ
เสริมดวงในที่นี้เนี่ยไม่ได้แบบเสริมแบบว่าให้ ทำแบบให้คนรักมารักอะไรต่ออะไรเงี้ยเสริมดวงการงานน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเท่าที่พี่คุยกันื
อ ม
ข่าวเขาว่าไงไปทำอะไรบ้าง
ก็คือว่านี่แหละไปเสริมดวงจริงๆแต่ว่าไม่ได้ คือไปน่าไปเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของการงานเพราะว่าคุณโน้ตวิเศษเป็นคนพาไปด้วย
จ้ะ ใช่ใช่ใช่
นางบอกอย่างนี้
บางคนนะส่วนมากครอบครัวของโน้ตเป็นครอบครัวคนจีนนะคะเขาก็จะเชื่อเรื่องพวกนี้มากๆเลยคนจีนก็จะบอกว่าดูฮวงจุ้ยไงฮวงจุ้ยคือลัคนาราศีเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติโน
ใช่
ปูกับชมพู่เนี่ยเข้าไปอยู่ในครอบครัวเขาแล้วเนี่ย
อืม
พี่ว่าก็ต้องคล้อยตามนะจริงๆแต่คนจีนเวลาดูอะไรนี่ไม่ได้ปักใจเชื่อนะ คนจีนดูเพื่อพิจารณาแล้วไม่คล้อยตาม นะคะพิจารณาว่าเป็นไปได้ไหมอย่างฮวงจุ้ยเนี่ยหลักฮวงจุ้ยเนี่ยบอกตรงเลยว่าหลักฮวงจุ้ยนี่คือหลักทางวิทยาศาสตร์โดยตรง
อืม ค่ะ
อย่างเช่น เวลาสมมุติว่าเวลาคุณนอนเนี่ยคุณห้ามหันเท้าออกมาทางประตูบ้านเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะลมมันพัดผ่าน
เพราะว่า อ๋อมันเป็นทางลม
พอลมพัดผ่าน ใช่
คือ
นี่คือหลักวิทยาศาสตร์เลย
มันจะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพใช่ไหมคุณแม่อ๋อพอเคยได้ยินเคยได้ยิน
ถูกใช่เพราะฉะนั้นว่ามันจะเป็นการที่แบบความเชื่อได้อิงวิทยาศาสตร์ก็เลยกับฮวงจุ้ย
น้องเคยได้ยินอย่างนี้คุณแม่คือหมายถึงว่าอย่าเอาทีวีวางไว้ปลายเท้า
เพราะอะไร
เพราะว่าเว
เราจะนอนไม่หลับเราจะดูตลอดคืน
ไม่คือได้เคยได้ยินอย่างนี้คุณแม่ว่าคือด้วยความที่พอทีวีมันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าถูกไหมพอปิดปุ๊บอ่ะมันจะมีเหมือนกันหน้าจอมันจะดูดรังสีมันจะดูดแล้วเวลาเรานอนปุ๊บคนเวลานอนอ่ะมันจะมีเลือดลมมันจะไหลเวียนแล้วมันจะไหลออกทางเท้า
จ้ะ รังสี อ่า อ๋อจ้ะใช่
พวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะไหลออกทางเท้าแล้วเหมือนกับว่ามันก็จะเราก็จะโดนเหมือนดูดพลังไปอ่ะ
เราก็จะเข้าไปปรากฏตัวอยู่ในทีวี
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เหมือนร่างกายคนเรามันจะแบบอ่อนเพลียง่ายอะไรเงี้ยสังเกต
เชื่อเหมือนกันเนาะ
น้องก็ไม่ได้ว่าเชื่ออะไรมากแต่น้องก็เคยได้ยินมาอย่างนี้
แล้วตกลงตัวทุกวันนี้ทีวีวางอยู่ตรงไหน
ไม่ทุกวันนี้ อยู่ปลายเท้า
นั่นไง แล้วจะพูดทำไม
ไม่ไงก็คือว่า ก็พยายามนอนไม่นอนเอานอนเอาหัวไป
ฉันทำห้องให้เธอใหม่ดีกว่าเขาไม่ให้ทีวีอยู่ปลายเท้าแขวนข้างบนแล้วนอนตรงเนี้ย
ทำยังไง เออดี
เอาไหมคะ
ดีคุณแม่ค่ะดี
ดีไหมคะแล้วสักวันพอเชือกขาด
ดีอ่ะ
<laughs> ลงมาหน้าเละอยู่ในทีวีนะคะอ่ะตอนนี้ถึง
ก็นี่ไงถึงช่วงยาก
ช่วง ของปูเขาเนี่ยที่ว่าเขาไปเสริมดวง
ว่า
เธอคิดว่าเขาทำดวงเพื่อเกี่ยวกับอะไรก็นอกจากเรื่องงาน
ก็งานอะ
คุณอย่าไปพูดอย่าไปโยงเขาว่าแบบเขาจะต้องเสริมแบบผูกลัคนาราศี
ส่วนมากจะเป็นงานเรื่องราว ไม่แต่ว่ามันตรงนี้ไงที่มันน้องคิดว่ามันน่าจะเป็นประเด็นเขาบอกว่าคุณชมพู่ก็ไปทำมาคุณปูบอก
อ่ะ สังเกตไหมว่าชมพู่ตอนเนี้ยมีงานแต่เป็นงานประจำมากกว่า อย่างเช่นงานของเป็นพิธีกร
อ่า
เห็นไหมแล้วเขาไม่ค่อยจะมีรายการพวกละครเลยแต่จริงๆอ่ะคนดูมโนไปเองพวกดาราพวกนี้ที่เขาเนี่ยเขาจะมีงานทุกวัน
โอ้ยเขามีงานอีเวนต์ทุกวัน
แต่ว่ามันยังไม่ถึงกับตอนที่เขามาออกสื่อเท่านั้นเอง
อืม
ยังจะไม่บอกเขาไปทำเสริมดวงเสริมดวงพี่รู้ว่านักข่าวเขาหมายความว่าอย่างไรแต่จริงๆแล้วเนี่ย
คือประเด็นที่เขาจะให้มันแตกขึ้นมาเนี่ยก็คือเรื่องอะไรเราก็รู้
ถูกรู้ใช่ไหมล่ะ
รู้
ไปเป็นนักข่าวสิถ้างั้นน่ะ
ได้อยากเป็นนักข่าวจริง
ก็แล้วแต่จะคิด
หนูจะอ่านข่าวคุณแม่ก่อนเพื่อนเลย
ว่า
แม่ฮะ
ไปสิงคโปร์ไปทำอะไรมาใช่ไหมคะ
อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงในช่วงนี้ของเรา
คือช่วง
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ชนะใช่ไหมคะ เล่นเองคนเดียวเอาพูดเลยคนเดียวพูดได้พูดไปจะยอมแพ้ใช่ไหม
อ่ะยอมแพ้ก็ได้แพ้
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อ่ะ เออหนูไม่ต้องไม่ต้องและล่ะ
ฉันชนะแล้ว แล้วยังไงก็แพ้เพราะไม่งั้นจากคนเดียวไม่ได้ถูกไหมคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมขาเกี่ยวกับเรื่องเมาส์ลูกทุ่งของเรา
เมาลูกทุ่ง
ดิฉันขอบอกเลยว่าตอนนี้วงการลูกทุ่งเนี่ยอย่างดิฉันเนี่ยนะคะท่านผู้ชมไปต่างประเทศบ่อยมาก ไปสิงคโปร์เพิ่งกลับมา
บ่อยมากค่ะบ่อยมาก
ไปสิงคโปร์เพิ่งมาแล้วก็อย่างดิฉันเนี่ยผู้หญิงหรือกระเทยก็แล้วแต่ไปต่างประเทศไม่ work
ทำไมอ่ะ
นี่ไงนี่คือคำถามว่าทำไมอ่ะตอบได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ฉันตอบให้เองนะคะ
อ่ะคุณแม่ตอบค่ะ
ก็คืออย่างนี้ต่างประเทศเนี่ยคนที่มาดูเราก็คือส่วนมากจะเป็นพวกผู้หญิงนะ
อ่า
ส่วนมากเขาจะไปดูพวก คอนเสิร์ตแล้วเขาก็บอกมาเลยนะคะ อันนี้คือสัมผัสที่สิงคโปร์นะเขาบอกว่าผู้ชายนักร้อง
ว่า
ใครก็ได้จะหล่อเท่าไหร่จะเสียงดีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าสมมติจะหล่อหรือเสียงดีเนี่ยถ้าเขาจะดูเขาจะฟังเนี่ยเขาซื้อซีดีดูก็ได้
โอ้ย
เพราะ
อ๋อ
เขาดูแต่รูปร่างกะ กระป๋อง
อ่าอ่า
เขาดูแต่รูปร่างกับกระป๋องเท่านั้นเองไม่สนใจเลยว่าเสียงจะดีจะหล่อเป็นพระเอกปานไหนขอกระป๋องเท่านั้น
อ่า เอออะไรขนาดไหน
ถ้าคุณ
หุ่นต้องแซ่บ
ขนข้าวหลามไปกี่กระบอกได้คุณขนไปเลยค่ะ
จริงปะ
จริงๆเพราะพวกคนดูที่นั่นก็จะมีเห็บอยู่ในตัว
ว้า
ผู้ชายจะมานั่งหาเห็บชะนีจะมีเห็บตลอด ผู้ชายจะมานั่งหาเห็บให้ชะนีนะคะ
อ๋อหายชะนี
ยิ่งหาเห็บยิ่งลึกเท่าไหร่ยิ่งได้ตังค์เขาบอกเลยจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงเลยค่ะที่ดิฉันสัมผัสมาแล้วถ้าผู้ชายคนไหนนักร้องคนไหนไปที่นั่นแล้วก็แบบยอมให้ชะนีหาเห็บได้นะคะเกิดรวยได้บ้านได้ที่ดินขอบอกจริงเลย
จริงปะ เกิดรวย อุ๊ยแสดงว่าชะนีที่นั่นรวย
อะไรนะคะ
ชะนีที่นั่นรวย
ก็เปียร์แชร์กันมาทั้งนั้นแหละค่ะผู้ชมค่ะก็ยอมก็บอกส่วนมาก
คนละขาสองขากันไป
อ๋อถูกต้องส่วนมากก็ใช้นามสกุลนะคะมีนามสกุลนะคะ
ว่า ว่า
ไม่จริง นามสกุลเขานามสกุลคือไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริงนะคะแต่ว่าก็ไม่จริงไม่รวยไม่หนีไม่โกงมีมาให้ผู้ชายแต่หนีแชร์แต่หนีแชร์
ไม่เออ
<laughs> เขาบอกเลยท่านผู้ชมบอกให้รู้เลยว่าคนที่อยู่ที่นั่นส่วนมากนะคนต่างประเทศเนี่ย เขาทำงานกันเหนื่อย เขาเก็บกด ว่าเดี๋ยวในเทปมนเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเอา ในที่เราสัมภาษณ์เนี่ยนะ
ค่ะ
จะตัดบทสัมภาษณ์ของสิงคโปร์ มาออกให้ท่านผู้ชมฟังให้ท่านผู้ชมดู
ให้ใครเป็นคนพูดนะ
ไปพี่หยิมไม่สัมภาษณ์มา
อ๋อจริงปะ
สัมภาษณ์กับคนที่อยู่ในแถวนั้นแล้วก็สัมภาษณ์คนทำงานที่นั่นด้วยว่าเดี๋ยวจะให้ทีมงานเนี่ยเราตัดออกมาแล้วก็แปะท้ายในรายการนะคะตอนที่จะได้รู้ว่าอยู่สิงคโปร์เป็นยังไงเล็กๆแล้วกัน
อ๋อ โอ้อยากดูอยากดู
นะ
บอกก่อนไปกับใครมา
งวดนี้ไปกับเม่นกับมะละ มา
ทำไมต้องเป็นน้องไม่กับมาละ
เรื่องของกูนะคะไม่ต้องรู้สักเรื่องหนึ่งไม่ต้องรู้เขาบอกไม่ต้องรู้เลย
แล้วไปทำอะไรกันมาบ้าง คุณแม่มาเอาคุณแม่คนเดียว
อืม อืม
คุณแม่คนเดียว
อืม อืมไม่ต้อง
ได้ข่าวว่าไปกินข้าวมันไก่อร่อยมาก
มาขอบอกว่าเดี๋ยวในนี้จะมีให้รู้ว่าแซ่บแค่ไหนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เราจะทิ้งช่วงไว้สักนิดหนึ่งเพื่อที่จะให้ทางทีมงานเนี่ยเอารายการตรงนี้มาออกในรายการตรงนี้เลย
เออ อ่ะ
ดีไหมคะแล้วก็เราขอจบรายการตรงนี้ไปก่อนดีไหมแล้วก็เอาไอ้ที่ตัดต่อของสิงคโปร์เนี่ยมาแปะท้ายเพราะจะได้รายการเราหลากหลาย
ได้ ก็เดี๋ยวนี่ไงให้ไว้ท้ายรายการเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ชมกันอย่างแน่นอน
ใช่นะคะแล้วก็ท่านผู้ชมก็คอมเมนต์เข้ามาได้ว่าถ้าเรามีรายการอย่างเงี้ยท่านชอบไหม นะ
เอาท่องเที่ยวขึ้นมาเขาทำแบบเก๋ๆท่องเที่ยว
ก็นี่เดี๋ยวจะไปสิงคโปร์อีกไปฮ่องกงอีกก็จะถ่ายให้ดูหมดไง
ไปฮ่องกงอีก
ผู้ชายคนไหนไปส่งข้าวหลามบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวถ่ายให้หมดเลยนะคะเดี๋ยวถ่ายให้หมดเลย
ถ่ายข้าวหลามมาให้น้องด้วยนะ
เราเปลี่ยนชื่อรายการใหม่ไหม
<laughs> เป็นอะไรกันนะ
อ่าไหม
เป็นอะไรคะ
แกว่งเท้าหาเสี้ยน เอาไหมคะเอาไหมคะช่วงแกว่งเท้าหาเสี้ยนเอาไหมฮะ
ค่ะช่วงทางเข้าคุก
นะคะ
อะไรอย่างนี้นะ
ขอบคุณค่ะเอาอย่างนี้แล้วกันเราสองคนนะคะดิฉันจิมซาร่าสาวใจกล้าท้าสัมผัสนะคะหรือจิมซาร่าแก้ผ้าไวๆนะคะกับ
และพี่เจบัลลี่สตรีแอดวานแอบหวานส้นเปรี้ยวนะฮะยังไงแล้วก็ติดตามเราสองคนได้ในรายการ
ค่ะ
ตัวแม่
ตัวแม่ แย่บันเทิงนะคะ
แย่บันเทิงทาง
ทาง
www.thonburi.tv นะคะ
นะคะของเราทุกวันอาทิตย์นะคะ
ทุกวันอาทิตย์เวลา
เวลาบ่าย 3 โมงถึง4 โมงเย็นนะคะแล้วก็วันนี้จะมีรายการที่เป็นช่วงใหม่ๆเปิดขึ้นมาเพราะดิฉันจิ๋มซาร่าเป็นคนไม่ได้นวดสัมผัสแล้ว
ถูกต้อง เอาเป็นแบบว่าเป็นของขวัญให้กับคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญของ10
ค่ะ
ปีธนบุรีนะที่ผ่านมาที่เรา ไปคือเจ๊จิ๋มมาไปถ่ายรายการ
จ้ะ
ไปถ่ายแบบว่าเป็นเฉพาะกิจมาเป็นพิเศษตรงนี้เอามาให้
ใช่ ค่ะนะคะก็จะได้รู้ว่าคนต่างแดนมีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงเกี่ยวกับบันเทิงเรื่องอะไรบ้างนะคะก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยเลยแล้วกันนะคะดิฉันจิ๋มซาร่าขอลาไปก่อนขอให้ท่านมีความสุขในการชมรายการของเราตัวแม่แหย่บันเทิงติดตามเราได้โดยที่ผ่านแอปพลิเคชันธนบุรี
ถูกต้อง ถูกต้อง นะคะ ใช่ค่ะ
FM ด้วยแล้วกันนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะดาวน์โหลดได้วันนี้ดาวน์โหลดฟรีด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะได้มีโอกาสมาที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็ตึกนี้คือตึก Golden
My Complex
Mile Complex นะคะก็
ค่ะ
รู้สึกว่า พี่ๆคนไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คนอีสานเนาะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คนเหนือนะคะ ก็คือมาอยู่ที่นี่นะคะ ประเทศสิงคโปร์แห่งนี้แล้วก็มาทำงานกันที่นี่ก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เหมือนกับว่าเป็นวันที่ ได้รวมคนไทยด้วยกันนะคะ ได้เจอหน้ากันถึงแม้ว่าจะรู้จักกันบ้างไม่รู้จักกันบ้าง
ค่ะ
แต่ยังไงเราก็คนไทยด้วยกันก็มารวมตัวกันเจอกันที่นี่นะคะ ยังไงก็ ต้องขออวยพรให้พี่ๆคนไทยทุกคนนะคะ ที่มาอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์มาทำงานเพื่อส่งเงินไปให้ คนที่อยู่ทางประเทศไทยนะคะ มีกำลังใจที่แข็งแรงนะคะ เข้มแข็งแล้วก็มีกำลังใจที่จะทำงานแล้วก็ขอให้ได้เงินกลับไปส่งลูกเมียส่งคนที่รออยู่ทางประเทศไทยเยอะๆกันแล้วกันค่ะหนึ่งกำลังใจจากนุจรีศิลาชาค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะจิ๋มซาร่าก็ได้มาอยู่ที่ตรงชายหาดของสิงคโปร์นะคะอาจจะถ่ายไม่เห็นตัวไม่เห็นตัวเองแต่ตอนนี้อยู่กับนุจรีศรีราชา
ค่ะ
น้องไก่นุจรีศรีราชานะคะตอนนี้น้องไก่มากับใครนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มากับคุณแม่แล้วก็
ค่ะเดี๋ยวก่อนขอดูคุณแม่นิดนึงนะคะ
ค่ะ
แม่ อ้าวทำไมแม่ถ่ายไม่ติดอ๋อยังไม่ถึง ค่ะอุ๊ยอุ๊ยแม่ใช่ไหมคะ
<laughs> แม่ค่ะ
สวย
แล้วก็ป้าไง แล้วก็เฮียเควินนะคะแล้วก็พี่รัฐด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ อันนี้สองคนก็เป็นผัวเมียกันหรือเปล่าจ๊ะ
วันนี้พี่ลาแต่งตัวไม่ค่อยสวยนะ
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะเจ๊
ก็กระเถิบกันนิดนึงได้ไหมคะอยู่คู่กันโอเค Happy birthday to you อ่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา อ๋อวันนี้อันนี้ก็คือว่าคุณเควินแล้วก็คุณ
ค่ะ พี่รัฐค่ะ
จริงๆชื่อมณีรัตน์นะคะมณีรัตน์โต๊ะนะฮะก็คือว่าโอ้ยเขาสวยนะ โอ้ทำไมเขาถ่ายรูปสวยอ่ะ
จ้ะ ขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะคะ
เนี่ยขนาดไม่ตั้งใจเนาะเราก็ไม่อยากให้เขาตั้งใจไงเราตั้งเขาตั้งใจแล้วเขาจะสวยเกินเราไง
ค่ะ
ตอนนี้ว่าอันนี้ก็คือเจ้านายเราที่อยู่ที่ร้านคลับเซเว่นเนาะ
ใช่ ค่ะ
เขาพาเรามากินที่ร้านลองบีชนะคะก็วันนี้เราจะสัมภาษณ์มิสเตอร์เควินเล็กๆเนาะพี่จุนสัมภาษณ์ Hi คุณเควิน How are you?
Hi แต่ผมไม่รอไม่มีคนรอแล้วใช่ไหม
Good นะ เอ้ย ดิฉันขอบอกก่อนนะคะว่าคุณเควินเนี่ยไม่ธรรมดา
ค่ะ
ไม่ธรรมดาในที่นี้ไม่ใช่ว่ามีสามหูสามแขนนะคะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีลูกเล่นเยอะมากนะคะแล้วก็บอกว่าคุณมณีรัตน์เนี่ยโชคดีมากที่ได้สามีอย่างนี้นะ
อืม ค่ะ
ถ้าคุณมณีรัตน์เป็นอะไรไปก่อนดิฉันสวมแน่นอนนะคะก็ คุณเควิน may I interview you a little bit?
อืม
So how about the cabaret show when I check for you here? How do you feel about that? Anything? Yeah.
About what?
About the cabaret show. Is that make any effect for your shop, or do you feel good about them or anything?
I feel very good.
Very good นะ
Yes.
Especially who?
Yes, especially you.
อะไร ดิฉันไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
จริงๆเรามีใจให้กันนะคะตอนนี้มา ถึง
Thank you, thank you.
thank you นะคุณ มณีรัตน์ต้องขอนิดนึงหน้าแกเต็มมากค่ะ สวยนะ แกชมอย่างนี้ทุกคนที่ให้แกกินฟรี
ถ้าขนาดแต่งถ้าขนาดไม่แต่งเองขนาดนี้ถ้าแต่งจะขนาดไหนใช่ไหม
วันก่อนนั้นแต่งโอชุดสวยมากท่านผู้ชมค่ะดิฉันไม่กล้าถ่ายเลย
ก็
หลังจากตรงนั้นเนี่ยนักร้องที่มาก็คือมีแปมปานามา
จ้ะ
นุจรีศิรชา
เขาเป็นคนที่เด็กน่ารักมากแหม่มก็น่ารัก
ค่ะ
จิมซาร่าก็น่ารัก
ค่ะแก่
นุชรีก็น่ารัก
จิมซาร่าแก่
ก็อาจจะเป็นไปบ้าง
ค่ะแต่ว่ายังคงความมีคุณภาพอยู่
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
น่ะ
ใครบอกคะใครบอก
แล้วก็นุจรีศิรกูบอกนี่แหละค่ะ แล้วก็นุจรีศิรชาด้วย นุจรีศิรชาด้วยตอนนี้เราหยุดแค่นี้ก่อนประเดี๋ยวเราจะดูซิว่าเขาสั่งอาหารอะไรให้เรากินบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สั่งไป1 ชั่วโมงแม่งได้ถั่วมาถ้วยเดียวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ